มาดูต่อตัปปุริสสมาส อะไรชื่อว่าตัปปุริสสมาส
นามศัพท์มีอัง เป็นวิภัตติ
นามศัพท์มีอังทุติยวิภัตติเป็นต้น ในที่สุดท่านย่อเข้าด้วยบทเบื้องปลายชื่อว่า ตัปปุริสสมาสหมายความว่าไง คือสมาสเนี้ยบทหน้า บทหน้า จะเป็นนามนาม ประกอบได้ตั้งแต่ทุติยาจนถึงสัตตมีภัตติ
เอกาไม่เอา
อ่าเป็นได้ทั้งเอกะทั้งพหุ
เอ้ยผมพูดผิดปัทมาไม่เอาใช่ไหม
อ่า ปัทมาไม่เอาถ้าเป็นปัทมาจะเป็นกัมมทารยสมาส
อ๋อ
คือไอ้ที่เป็นวิเศษณะ เขาให้เป็นกัมมทารยสมาสแต่ว่าในตัปปุริสสมาสเนี่ยบทหน้า ออกสำเนียงวิภัตติได้ตั้งแต่ทุติยาจนถึงสัตตมี อ่าไม่ ไม่อ่าไม่จำกัดว่าจะเป็นเอกะหรือพหุแต่โดยมากจะเป็นเอกะ ประกอบเป็นตยพัฒน์เออประกอบเป็นทุติยาจนถึงสัตตมีโดยมากจะเป็นเอกะบทข้างหลังบทข้างหลังนั่นแหละจะใช้เป็นตัวประธานถ้าเป็นนามนามก็เอาเป็นประธานได้เลยถ้าเป็นคุณนามก็จะมีอัญญบทเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่เป็นคุณนามที่อยู่ข้างหลังก็จะประกอบลิงวจนะวิภัตติเสมอกับอัญญบท ซึ่งเราจะเรียนข้างในฉะนั้นให้เข้าใจไว้ก่อนว่า นามศัพท์มีอังวิภัตติเป็นต้นก็หมายความว่าทุติยาจนถึงสัตตมี แล้วในที่สุดท่านย่อเข้าด้วยบทเบื้องปลายคือลบวิภัตติของทุติยาจนถึงสัตตมีทิ้งบทหน้าลบวิภัตติทิ้งหมดเลย แล้วก็รวมกับบทหลัง เรียกว่าตัปปุริสสมาสคือออกสำเนียงวิภัตติได้อะ
คอนเนคชั่นธนาคารมาจากไหน
ก็อังเป็นต้นไงก็คือทุติยาครับเป็นต้นนั่นแหละ
ไอสี่โยอังโยใช่ไหม
ใช่ใช่เสร็จแล้วก็ลบวิภัตติทิ้งแต่ว่าเวลาบางคนนักเรียนใหม่ๆไปท่องตามแบบ นามศัพท์อังวิภัตติเป็นต้นในสุดท่านย่อเข้าเดียวบทเบื้องปลายชื่อว่าตัปปุริสมาสตัวไหนมีอังก็ตัวนั้นเป็นตัปปุริสมาสที่เหลือไม่เอาเลย มาดู ก็คือออกสำเนียงนามนามบทหน้าออกสำเนียงวิภัตติอะไรก็เรียกชื่อตามนั้นจากนั้นจึงมีตั้งแต่ทุติยาตัปปุริสสมาสเขียนชื่อย่อว่าทุตับตติยาตัปปุริสสมาสตอตับจตุถีตัปปุริสสมาสจอตับ ปัญจมีตัปปุริสสมาสปอตับ แล้วก็จถีตัปปุริสสมาสชอตับ สัตตมีตัปปุริสสมาสก็เป็นสอตับมีจุดด้วยลืมจุดเป็นตัวหนึ่ง มาดู ทุติยาตัปปุริสสมาสก็คือสมาสที่บทหน้าประกอบด้วยทุติยภัต ออกสำเนียงคำว่าอะไรซึ่งสู่ยังสิ้นกะเฉพาะตลอด แต่มันคงไม่ออกชื่อพัดมากขนาดนี้ ก็คงจะเป็นว่าสู่หรือซึ่ง หรือซึ่งกับ กะเท่านั้นเองเช่น สุขปัตโตชโน ชนผู้ถึงแล้วซึ่งสุขเห็นไหมบทหน้าออกสำเนียงคำว่าซึ่งได้ แล้วก็แยกออกมาเป็นตั้งรูปวิเคราะห์ก็เป็น สุขขัง ปัตโต แล้วก็สุขปัตโตชโนใช่ไหมถ้ามันเป็นคุณนาม เราก็ดูที่ตัวอัญญบทว่าเป็นลิงอะไร ก็ประกอบให้ลิง วัจนะตรงกับอัญญบทถามว่าแล้วอัญญบทจะเอามาจากไหน ถ้ามันเป็นสมาสยาวๆ เราก็ขอใช้คำข้างหลังมันน่ะ มาทำเป็นอัญญบทก่อน บางทีมันมีศัพท์บางศัพท์อยู่ข้างหลังไอ้อ่าอย่างตัวเนี้ยมันเป็นสองคำแรกใช่ไหมคำที่หลังอาจจะเป็นชนะก็ได้เราก็เอาชนะตัวเนี้ยมาเป็นตัวประธานก่อนก็ประกอบมาเป็นเป็นตัวประธานนะก็จะได้รูปเป็น เป็นปัทมวิภัตติที่ใช้เป็นตัวประธานแล้วแต่ว่าจะเอาเอกะหรือพหุถ้าเป็นเอกะก็ต้องตรงกันก็เป็น ปัตโต สุขปัตโตชโนถ้าเกิดเป็นชนะก็ต้องเป็นสุขังปัตตาสุขปัตตาชนะ ขอให้ประกอบลิงตรงกับตัวอัญญบทที่ยกขึ้นมาด้วย ประมาณ นางผู้ไปแล้วสู่นครนครคตา นารีตามมีเขาว่าไง นครังคตานครคตาเราลบวิภัตติที่บทหน้าทิ้งเห็นไหมก็เหลือเป็นศัพท์เดิมแต่อันนี้มันซ้อนตัดไปตัวหนึ่ง แล้วแต่ว่าเขาให้โจทย์มาอะไรถ้าเขาโจทย์เขาไม่ซ้อนแล้วก็เป็นสุขปตาสุขปโตก็ได้ มาดูที่โจทย์เท่านั้นเองว่าเขาให้อะไรมา ตระกูล อันถึงแล้วซึ่งความพินาศ วินาสัง ปัตตังวินาสปัตตังเห็นไหมปัตตังก็คือเป็นตปัจจัยเป็นคุณนามเราต้องมีตัวอัญญบทเข้ามา ส่วนสมานี้นี่เป็นนามนามได้เลยก็คือการอยู่สิ้นราตรีหนึ่งก็เป็น เอกลัตติงวาโสเอกลัตติวาโสใช่ไหมเวลาเข้าสมาธิแล้วเราลบวิภัตติทิ้งทั้งหมด เหลือแค่ศัพท์เดิมเข้ามา เราจะเรียกว่าทุติยาตัปปุริสสมา ถ้าเป็นตติยาตัปปุริสสมาก็คือสมาธิที่มีบทหน้าประกอบด้วยตติยาวิภัตติคือออกสำเนียงคำว่าด้วยโดยอันตามเพราะเช่น ความทะเลาะเพราะดาบแต่มีคำว่า อสิ สิอะไร
ห้า
อสินา กระโหอสิกระโห ตามในในแบบเลย ชนผู้ไปแล้วด้วยรถหรือโดยรถ ละเทนะคโต
โต
ละถะคโต
โตโน
อ่า สัตว์ผู้อันภัยคุกคามแล้ว ภัย ประกอบเป็นตยพัฒไง พระเยนะตัจจิโตพยตัจจิโตอันนี้เรียกว่าตติยาตัปปุริสสมัติคือออกสำเนียงวิภัตอะไรก็เป็นตับนั้น ง่ายๆมาดูบางครั้งตั้งแต่ ในในตติยาตัปปุริสสมาส หรือในสมาสอื่นๆจากนี้ บางครั้งคำสองคำอ่ะ มันสมาสกันอนามสองตัวมารวมกันแล้ว หรือเอามารวมอะไรมาแล้วก็แต่อะไรมารวมกันแล้วก็แต่แต่ว่ามันไม่สามารถแปลเชื่อมกันได้ มันห้วนๆเราให้เพิ่ม คำมาตรงกลาง แต่ว่านามนามบทหน้าออกสำเนียงวิภัตติอะไร ก็เรียกชื่อ ตับตัวนั้นเหมือนเดิมเช่นตัวนี้ อย่าง อัสสะละโถ ถ้าเป็นภาษาไทยรถม้ามันก็ยังเข้าใจได้อยู่แต่ว่ามันคือรถยังไงคือรถเทียมแล้วด้วยม้า ก็เป็นอเสนะยุโต ยุโตตัวนี้เอายุตะมายุตะก็มาจากยุชาธาตะปัจจัยถ้ามีจาชาปะปฏิสุทไอสุธาเป็นตะแล้วก็ลงตะปัจจัยไป มันต้องแจกลิงก์ให้ตรงกับตัว ประธานด้วยก็เลยเป็นยุตโตระโถ พอสำเร็จแล้วก็ลบยุตะทิ้งไป เสร็จแล้วก็ลบวิภัตติของนามนามบทหน้าทิ้งไปด้วย นะวิภัตติก็เป็นอสัตละโถก็แปลว่ารถเทียมแล้วได้มาแปลเหมือนคำว่ายุตโตยังคงอยู่ แต่เราเรียกเราลบมันไปแล้วเราเรียกว่ามัชฉิโล ลบในท่ามกลางแต่ถามว่าเป็นสมัติอะไร เราไม่ตอบว่ามันเป็นมัชฉิโลนะเราตอบว่าเป็นตติยาตัปปุริสสมาส อย่างตัวนี้ หัตถกรรมัง กรรมอันบุคคลพึงกระทำด้วยด้วยมือเห็นไหมตกรรมของมืออะไรกรรมของมือมือของกรรม มันก็ไม่รู้เรื่องเราก็เลยใส่ ตรงกลางเข้ามาเชื่อมต่อ ก็คือหัตเถนะกาตพังก็คือประกอบลิงมันจะได้ตรงกับตัวประธานที่อยู่ด้านหลังนั่นเอง ก็เป็นกาตกรรมัง แต่ถ้าเกิดใครต้องการว่ากรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยมือ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นการตะพังเป็นกะตังก็ได้ ก็ได้เหมือนกันขอให้ลิงปัจจนะเสมอกับตัวประธานก็เลยรูปเป็นหัตถกรรมัง ก็เป็นตติยาตัปปุริสสมา หรือเราเคยเจอไหมโมหะจิตตัง ที่เวลาเรียนเรื่องจุเลกสาดกอ่ะอนุพันธ์แห่งจิตโดยประกอบแล้วด้วยความ ตนี ดวงประกอบแล้วอะอะไรมัชเชระ มัชเชระอะไรนะ จิตตังจิตดวงประกอบแล้วด้วยความตนีไอ้ดวงประกอบมันมาจากไหนมาก็มาจากไอ้ตัวนี้แหละเราลบมันทิ้งไป แต่เวลาถามว่ามัชเชระจิตตังเป็นสมาธิอะไร อ่ามัชเชระจิตตังเป็นสมาธิอะไร ก็เป็นตติยาตัปปุริสสมาสเพราะว่ามันออกสำเนียงคำว่าด้วยที่ตรงตัวศัพท์ด้านหน้าหรือนามด้านหน้าอันนี้ก็เหมือนกันโมเหนะสัมปยุตตังจิตตังโมหะจิตตังจิตประกอบแล้วด้วยโมหะชื่อว่า โมหะจิตนะ มาดูจตุถีตัปปุริสสมาสต่อ สมาสที่มีบทหน้าประกอบด้วยจตุถีพัดออกสำเนียงคำแปลว่าแก่เพื่อต่อ อย่างผ้าเพื่อกฐินตั้งเป็นความว่าไง กฐินสะทุสัง ยาเพื่อคนไข้ คีรานัสสะเพสชังเริ่มง่ายแล้วพัดเพื่อผู้ตาย มัตตกัสสะพัตตังมัตตกะพัตตัง เวลาเข้าสมาธิแล้วก็ลบวิภัตทิ้ง ทานอันนี้ มันเพราะว่าตัว ตัวทินะมันเป็นตาปัจจัยเราต้องยกอัญญบทเข้ามาทานอันบุคคลถวายแล้วแก่ภิกษุ
พุทธะ
ภิกขุสะ ทินนัง ภิกขุทินนังทานังอัญญบทต้องอยู่ท้ายสุดเหมือนเดิม ทานอันบุคคลถวายแล้วแก่สงฆ์
สังฆสะ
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 ทานัง
ทานัง
สังฆทานัง
ทานอันบุคคลถวายแล้วมีคำว่าอันบุคคลถวายแล้วขึ้นมาอีก
มีเคยนะ
ไม่แบบมัชเชโลกเมื่อกี้เนี่ยที่เพิ่งเรียนผ่านมา
ก็
เอาเอาเอาอันเนี้ยมาช่วยเอาตัวเนี้ยมาช่วยวางไว้ตรงกลางแล้วลบทิ้ง
สังฆสะ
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 แล้วเป็นทินโนได้ไงมันมันตั้งแต่เป็นทานัง
ก็ ทานังอะไร
สังฆสะ
สังฆสะ
ทินนัง
นาง
ทานัง
ทานัง
สังฆทานัง ทานอาบุคคลถวายแล้วแก่สงฆ์ชื่อว่าสังฆทาน หรือทานเพื่อสงฆ์ก็ได้ก็ไม่ถ้าทานเพื่อสงฆ์เขาไม่ต้องใส่ตัวตัวกลางเข้ามา มันก็เป็นจตุถีตัปปุริสสมาสเหมือนเดิมต่อไปตัวที่ห้าปัญจมีตัปปุริสสมาสคือสมาสที่มีบทหน้าประกอบด้วยปัญจมีพัดออกสำเนียงคำแปลว่าแต่จากกว่า ภัยแต่ลม
วาตาพยา
วาตาก็ได้วาตสมาก็ได้วาตะมันเป็นบุรีมาจากอย่างปุริสะวาตาที่เป็นปัญจมีพัดก็ได้อยู่โอเควาตสมาพยังหรือวาตา
สมา
อะไรก็แล้วแต่ แต่วิพัฒน์ให้ถูกก็ถูกหมดแหละผมไม่ไม่ฟิกว่าเป็นตัสมาตัวเดียวเป็นตัมหาเป็นวาตาก็ได้ ภัยแต่น้ำ
อุตกัสสะอุทกัสสะ
อุทกา
อุทกัสมา
อุ
อุทกา
ทกัสสมาอุตกรรมอุตกาพยัง
อุทกาพยา
ก็เป็นอุตกะพยังภัยแต่ความตาย
วรณสมา
มรณสมาพยัง
พยา ยาวรณยา
มรณะมรณะพยัง สัตว์ผู้เคลื่อนแล้วจากโลก
โลกัสสะ
โล
โล
โลกัสมา
โลกาจุโต
จุโตโลกาจุโตอันจะบทอยู่ท้ายสุดสุขอันเกิดแล้วจากฌาน
ชา สมา ชานังสุตังเอ้ย
ชา
เกิดแล้วเหรออุปนัง
ใช่อุปนังไว้ตรงกลางหรือนิพพตังก็ได้จากฌาน
ชานาอุปนังสุ
ชานาก็ได้ฌานสมา
สมา
อุปนัง
อุปนังสุขัง
สุขัง ก็เป็นชานะสุขัง อันนี้เป็นปัญจมีตัปปุริสสมาส ภัยแต่ลมเรียกว่าวาตะพยัง แล้ว ภัยแต่ไฟ เรียกอะไร
อ่า
ภัยแต่ไฟเรียกอะไร
อ่า
เรียกเรียกเรียกอะไร ภัยแต่ไฟเรียกอะไรอัคคีภัยอะเรียกอะไร
อาคีภัย
อัคคีภัย
โอเคผมเล่นมุกเองอ่ะก็เรียกรถดับเพลิงสิ อาทานอัคคิสมาพยังอัคคีพยัง
โอ้ โอ้ก็นี่อาจารย์จริงจังอ่ะโอ้
ผมนึกว่าจะมีคนบอกว่า ตอบว่าอ่าก็เรียกรถดับเพลิงสิ
ว่าแต่จริงจังอุปสรรค
คือรุ่นอื่นๆนะมันเจ้า เขาจะเล่นมุกกันมาตลอดอ่ะรุ่นนี้เออเลยครับโอเคผ่านมุกนี้ไม่ผ่านสำหรับรุ่นนี้
จบแล้ว
อ่าต่อมาฉัตถีตัปปุริสสมาสก็สมาธิบทหน้าประกอบด้วยฉัตถีพัฒน์ ออกสำเนียงว่าแห่งของเมื่อแต่โดยมากไม่ค่อยมีคำว่าเมื่อ แต่ว่าต้องดูด้วยว่าถ้าศัพท์หลังคือคำว่าเอ่อคือถ้านามนามอ่าอยู่หน้า ศัพท์ที่เอ่อคืออะไรคือคำว่าสังฆะหมู่ คณะหมู่ราศีกองสมุหะประชุมหรือปกติสังขยาที่เป็นตัวประธานได้คือตั้งแต่ อะไรร้อยขึ้นไปหรือเก้าสิบเก้าขึ้นไปโดยมากเราใช้ร้อยสตังค์สาสังหรือหมื่นหรือแสนอะไรก็แล้วแต่ นามนามปกติต้องประกอบเป็นฉัตถีพัฒน์ แต่ถ้าเกิดเข้ากับศัพท์เหล่านี้นามนามต้องประกอบเป็น ฉัตถีพหุเสมอแต่เกิดนามนอกเหนือแต่ถ้านามนามอยู่นอกเหนือคำนอกจากนี้นามนามก็เป็นฉัตถีเอกะ ตามปกติอย่างเช่นบุตรของพระราชา อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับหมู่กับกองกับคณะหรืออะไรแล้วแต่ก็เป็นฉัตถีเอกะธรรมดาก็เป็น ราชศัพท์แจกราชะมันแจกอย่างอะไร ลัญโย ปุตโตราชะปุตโตไม่ใช่ ราชศัพท์มาราชศัพท์กันแล้ว หมู่แห่งภิกษุ ภิก นี่ไงข้างล่างเนี่ย
ภิกขุนัง
ภิกขูนัง คือถ้ามาอยู่คำนามไปอยู่หน้าศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับหมู่กับกองบุกประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่นามนามต้องประกอบเป็นจติพหุภิกขูนังสังโฆภิกขุสังโฆ คณะของทูต ทูตานังคโนทูตะคโนกอแห่งข้าวเปลือก
ประกัน
ธัญญานัง
ธัญญานังรา
ราสิธัญญราสิ ประชุมแห่งมนุษย์ มนุษย์สานังสมุโห มนุษย์สมุโห ร้อยแห่งภิกษุทั้งหลาย
ภิกขุ
ภิกขุนังสตานิก็เป็นภิกขุสตานิอันนี้ก็เป็นสตังได้นะสตะเป็นได้ตัวนำตัวประธานที่อยู่ข้างหลังแล้วแต่ว่าเขาจะให้อะไรมาให้เป็นเอกะก็เป็นสตังให้เป็นภูก็เป็นสตานิ พันแห่งดวงดาว
ตาลา
ตา รานัง สาสังตาละตาละสาสัง ตัวที่เป็นอาการันแท้ๆเมื่อเข้าสมาธิแล้วสระอายังคงอยู่ ถ้าเกิดอาที่เป็นกรนามลบทิ้งไป ฉะนั้นต้องจำไว้อย่างเดียวเท่านั้นคือเข้ากับศัพท์เหล่านี้นามนามขอให้ประกอบเป็นฉัตถีพหุ ตัวสุดท้ายสัตตมีตัปปุริสสมาสสมาธิที่มีบทหน้าประกอบด้วยสัตตมีพัฒน์ออกสำเนียงคำแปลว่าในที่ใกล้ในเพราะเหนือบนที่แต่โดยมากก็มีคำแปลว่าในหรือในที่ใกล้ประมาณนี้คำอื่นไม่ค่อยแปลกัน ชนในบ้าน
คามัสมิง
คามัสมิงชโนถูกต้องเอาสมิงก็ได้ อาวาสใกล้บ้าน คามีอาวาโส ก็เป็นคามาวาโส ก็ลบ สมิงวิภัตทิ้งไปแต่ยังมีสระอาของอาวาสก็มาส่วนที่ก็เป็นเอามารวมกับอะของด้านหน้าก็เป็นคามาวาโส ความทุกข์ในเพราะความพัดพราก
โยเค
วิโยเคทุกขังลบวิภัตทิ้งก็เป็นวิโยคะทุกขังทุกข์ในสงสาร
สัง
สังสาเรทุกขังสังสาระทุกขัง สัตว์ผู้เกิดแล้วในโลก
โลเกปัน
โล โล
โลเก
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 ปันโน
ปโน
อุปโน
ปันโน
โลโลอุปโน แล้วก็เอากะมาบวกกับอุก็เป็นโลกุปโนเข้าใจไหมท่านสุราช ครับดูบนกระดานด้วยดูบนกระดานด้วย ดูนะพี่อานนท์ลองห่าง หรือที่ท่านสุราชดูหนังสืออะไรอยู่ท่องแบบเรื่องนั่น หรืออะไร แล้วก็มาทดสอบ ให้บอกว่ามันเป็นสมาสอะไรดูที่คำแปลเป็นสำคัญ ชนผู้ประกอบแล้วด้วยคุณตามคำว่าไง
ริยา
ด้วย
เป็นตติยาตัปปุริสสมาสตามคำว่า
คุณเนนะ
คุณเนนะ
คุณเนนะโต
ยุตโตคุณยุตโตชโนชนผู้ประกอบแล้วด้วยคุณเรียกว่าคุณยุตโตเป็นตติยาตัปปุริสสมาสเอาใหม่บุตรของตระกูล
อ่า
ปัญจมี
ปัญจมี บุตรของตระกูล
เอ่อ
ฉัตถีตามคำว่า
กุลปุเต ไม่ใช่กุเลหรือเปล่า
ของ ของมัน ตระกูลน่ะกุลตระกูล
อ๋อกุลสัตตะ
กุลสะปุตโตกุลปุตโตเป็นไรสมาส
เป็น
เป็น
ฉัตถีตัปปุริสสมาสคิดเร็วๆหน่อยสิยังเด็กยังหนุ่มยังแน่นเนี่ย
ที่
อาจารย์ก็
มันนึกช้าจริงๆเลย
รับความผลอยู่
เออ
ผมเตรียม
มันต้องปุดปราดปุดปราดหน่อยสิเนี่ยคน
เราทำความเข้าใจอยู่ แรมน้อย
ฮะผมยังอืมผมนี่แก่แล้วนะผมยังคิดเร็วกว่าเลยเนี่ย
งานทำความเข้าใจ
เออ ต้นไม้ในป่า หมายความว่าไง
มี
วะนี
วานี
ลุกโขเป็นวนะลุกโขเป็นสมาสอะไร
สมี
อ่า
สัตตมีตัปปุริสสมาสเอาเราเร็วหน่อย ปราสาทอันเขาทำแล้วด้วยหิน
ปฏิยา
นั่น
ตติยาถูกต้อง ตั้งวิเคราะห์ว่าไง
ปา
ปาสา
ภาษาเน
เนนะ
เนนะ
อ่าภาษาเนนะ ภาษาเนนะ
ทินทินโต
อะไรครับ
กะโต
โต
ปาสาโทมันมีเชื่อมมาตรงกลาง เรียกว่ามัทเถโลแล้วก็ลบทิ้งไปปาสานะปาสาโทเป็นตติยาตัปปุริสสมาส วัดเพื่ออาจารย์
อาจริยสั
อาจริยสะ
อาจาริยสาวัต
วัตตังอาจริยวัตตังเป็นสมาสอะไร
สุทธิ
จตุถีตัปปุริสสมาส ชนผู้ถึงแล้วซึ่งทุกข์
เอ่อ ทุกขัง
ทุกขังปะโตทุกขปะโตเป็นอะไรสมาส
เป็นทุติยา
ติยา
ทุติยา
เป็นทุติยาตัปปุริสสมาส อัคคิพยัง ไปต่อไป ตามนี้เขาว่าไง
อีกแล้ว
อาคิมิสะ
อาคี
อัค
อาคิสมา
อัคคิสมาพยัง
อ่า
พยาง
พยัง
แล้วก็อัคคิพยัง ตั้งเป็นเป็นสมาสอะไร
มันจะมี
ปัญจมีตัปปุริสสมาส ร้อยแห่งภิกษุ ภิก
พิขู
ขูนะ
พิ
ภิกขูนางหรือภิกขุสัต
พิขุนะ
อ้าวทำไมใช้ภิกขุนางไง
อ่าสัตตัง
เพราะว่ามันต้องเป็น
ต้องเป็นสันตั้ง
เพราะอะไร
มันต้องเป็นใจไปบ้าง
ใช่ต้องแจกเป็นผูกเพราะว่าถ้านามนามที่เป็น
เก้าสิบเก้าขึ้นไป
เก้าสิบเก้าขึ้นไปหรือที่เกี่ยวข้องกับหมู่ฝูง
เป็นกอง
อะไรก็แล้วแต่กองแล้วแต่ ฉัตถีต้องเป็นพหุก็เป็นภิกขุนางสตังภิกขุสตังก็เป็นฉัตถีตัปปุริสตมาส มาดูสมาท้องกันบ้าง เรื่องของบุตรของพระราชาเป็นกี่สมาสเออเป็นกี่ศัพท์เออเป็นกี่สมาสมีกี่ศัพท์ก่อน สามศัพท์
สามศัพท์ราชา
สามศัพท์เป็นสองสมาส สมาสไหนแปลก่อน
อ่า อ่าวัตถุ
เรื่องของ
พุทธวัตถุ
บุตรของพระราชา ฉะนั้น บุตรเรื่อง
เรื่อง
แห่งบุตรเป็นสมาสใหญ่ต้องวิเคราะห์หลังสุดเอาบุตรของพระราชาตั้งก่อน บุตรของพระราชาตั้งวิเคราะห์ว่า
รัญโย
รัญโย
โย
ปุตโต ราชาปุตโตเป็นชอตับ แล้วก็เอาเรื่องของบุตรของพระราชามาเป็นสมาสใหญ่ตั้งวิเคราะห์หลังสุด ราชา
รา
ปุตตสะ
ราพุทธศา
วัตถุ
วัตถุ
ราชวัตถุ ก็เป็นฉัตถีตัปปุริสสมาสมีฉัตถีตัปปุริสสมาสเป็น ท้อง เอาอีกสักสองสามสมาสเดี๋ยวทำปัญหากัน ถึงสี่สิบเมื่อไหร่บอกผมด้วย ภิกษุผู้มาแล้วจากทิศสี่ทั้งหลาย มีกี่คำ สี่
สา
ทิสาอากตะภิกขุ
สี่
ฉะนั้นเมื่อมีสี่คำเป็นกี่สมาส
ตัง
สามสมาส สมาสไหนที่แปลทีหลังสุด
จตุ
จาก
ทิศสี่
สี่
ฉะนั้นทิศสี่ต้องต้องวิเคราะห์ก่อน เราต้องวิเคราะห์จากข้างหน้ามาหาข้างหลังก็ได้ถ้าเกิดเขาแปลจากข้างหลังไปหาข้างหน้าคือตั้งจากข้างหน้ามาข้างหลังได้เลยสมาสหลักก็ตั้งวิเคราะห์หลังสุดตามที่มันแปลมาเลย ทิศสี่ คิดว่าเป็นสมาสอะไร
ตุสัว
เป็น
เฮ้ย
ก่อนทวสมัย
ทิศสี่เป็นสมาสอะไร เรายังไม่ได้เรียนทวันทวสมาสเลยอย่าไปไกล
ที่คุครับที่คุ
ทิคุสมาส สี่นำหน้า
พี่ตาเชื่อผมด้วยอ่ะ
จตาโร
สี่นำหน้า
จตาโร
ทิศ เราเคยพูดกันไปก่อนหน้านี้แล้วว่าทิศเป็นอิทธิลิง จะเป็นจัตตโรได้ไหม
จตโส
อาสมานะ
จะตัดโส
โอ้ทิสา
ทิสา แล้วก็จตุทิสาเอาเป็นอทิคุละกัน แล้วต่อมา มาแล้วจากที่สี่ ออกสำเนียงวิพัฒน์ได้ควรจะเป็นสมาสอะไร นี่ออกสำเนียงวิพัฒน์ได้จาก ควรจะเป็นสมาสอะไร
จตุทิสาไอ้
ปันเป็นตัปปุริสสมาสเป็นปัญจมีตัปปุริสสมาส
จตุจ
เอาอาคตะยกขึ้นมาส่วนตัวนามนามเพราะว่าอาคตะมันไม่ใช่เป็นตัวนามเป็นตัวคุณตัวอัญญบทบอกแล้วว่าให้ใช้สับหลังเข้ามาช่วยก่อน ก็เอาภิกขุมาวางไว้วงเล็บด้านหลัง ภิกษุผู้มาแล้วจากทิศสี่ทั้งหลายชื่อว่าภิกษุผู้มาจากทิศสี่ตอนนี้เขาว่าไง เอาตัวนี้ดึงมาสิ
จะ
ตุทิส
ตทิ
จตุ
า
สา
ทิ ที่อะไร
ทิสา จตุทิสานะ
ทิสา
สาหิ
ทิสา
ถ้ามันเป็นวจนะเดิมเป็นพหุวจนะ สมาสต่อมาต้องดึงเป็นพหุวจนะมาด้วย เพราะมันเป็นอิทธิลิงแล้วก็เป็นอะไร ที่
ทิสานิ
ทิสายะทิสาหิทิสาภิก็เป็นจตุทิสาหิอาคตาเพราะเราวงเล็บภิกขุเป็นอัญญบท
ตา
ตัวนี้ก็ต้องเป็นผู้เหมือนภิกขุ แล้วก็สรุปเป็นจตุทิสาคตา นี่ก็คือลบวิพัฒน์ทิ้งไปแต่ว่ามันมีสระอาของอา มาสวมแทนก็เป็นจตุทิสาคตาเสร็จแล้วมันเอานามมาเข้าด้วยเพราะว่าในโจทย์มันไม่ใช่นามเป็นวงเล็บเหมือนอย่างนี้ต้องต่อไปอีกสมาสหนึ่ง วิสนะกับตัวประธานน่ะจะเป็นสมาสอะไร ผู้ผู้ผู้เพียงผู้ผู้ทั้งทั้งเพียงดังว่าคือ
พิเศษนะ
กรรมไทยสมาสเป็นวิเศษนะบทกรรมไทยสมาสตามหมายความว่าดึงมาสองคำได้เลยตัดวงเล็บทิ้ง
จตุทิส
จตุสา
จตุทิสาคตาภิกขูก็เป็นจตุทิสาคตาภิกขูภิกษุผู้มาจากทิศสี่
า
ชื่อว่าภิกษุผู้มาจากทิศสี่ทั้งหลาย
ก่อน
ถามว่าเป็นสมาสอะไรตอบไม่ถูก
ฮะ
เป็นสมาสอะไร
เป็นพิเศษนะ
เสร็จแล้วผม
เป็นวิเศษณบทกรรมท้ายสมาสมีอะไรเป็นท้อง
มี
มีสมา
ที่และ
มี
มีอัตมา
อาสมาหาราธิคุสมาส
และ
และ
อ่า
ปัญจมีตัปปุริสสมาสเป็นท้องคือบอกอันนี้เสร็จแล้วก็บอกตั้งแต่หนึ่งสองไม่ใช่เอาสองขึ้นไปหาหนึ่งนะหนึ่งมาหาสอง
ปัญจมี
เอาข้างบนมาหาข้างล่างแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครต้องการตั้งวิเคราะห์ตรงนี้เป็นสอทิคุมันก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ จะตัดโสทิสาก็เป็นจตุทิสัง เมื่อมันเป็นนปุงเอกะ เวลาเอามาข้างล่าง ทิศตรงนี้มันเป็นนปุงก็ไปจากอย่างกุละแล้วก็เป็นกุลสมากุลัมหาก็ต้องเป็นจตุทิสาอาคตา ก็ต้องเป็นจตุทิสาคตาภิกขูก็ต้องเป็นข้อเหมือนกัน แล้วแต่ว่าที่มีสังขยาอยู่ข้างหน้ามันอยู่ที่เรา จะเอาเป็นสอทิคุหรืออทิคุ โอเคเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนที่จริงตัวอย่างมีมากกว่านี้เดี๋ยวเวลาจะไม่ทัน โอเคครับเอาเท่านี้ก่อน ค่อยมาเสริมวันจันทร์ต่ออีกนิดนึง